นี่คือน้ำวิเศษที่จะทำให้ผักของทุกคนเติบโตแข็งแรงและรสชาติดีขึ้นด้วยครับ เราจะมาทำอาหารที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์กันครับ
นี่ครับน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เราได้ทำการตากแดดไว้มาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ ดูดิแดงทุกขวดเลยทุกคน
นี่คือน้ำวิเศษที่จะทำให้ผักของทุกคนเติบโตแข็งแรงและรสชาติดีขึ้นด้วยครับ แล้วก็ทำง่ายมากๆครับ ใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างนี้เอง
มีพี่ๆถามกันมานานมากแล้วครับว่าน้องแม็กใช้เคล็ดลับอะไรในการทำให้ผักเติบโตแข็งแรงดี วันนี้น้ำวิเศษของแม็กก็ใกล้จะหมดพอดีครับ
ก็เลยได้โอกาสมาเหมาะมาบอกเคล็ดไม่ลับให้พี่ๆได้ไปลองทำตามกันดูด้วย
เจ้าน้ำวิเศษที่ว่านี้ก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองครับ จะเอาไปใช้รดน้ำผักหรือต้นไม้เพื่อปรับปรุงสภาพดินให้ดีขึ้น หรือจะเอามาใช้ฉีดพ่นทางใบเพื่อเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราก็ได้ครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกคนหาขวดน้ำพลาสติกใสๆแบบนี้มาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาตินะครับ บ้านแม็กเลี้ยงปลาแม็กก็จะใช้น้ำจากบ่อปลาแบบนี้เลย หรือถ้าใครไม่มีนะครับจะใช้น้ำตามห้วยหนองคลองบึงได้ยิ่งดีเลยครับ เพราะเขาจะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่จะสามารถเอามาเพาะขยายพันธุ์ต่อได้ ในการเพาะหัวเชื้อเริ่มต้นนะครับแม็กจะแนะนำให้ทุกคนหาแหล่งน้ำหลายๆแหล่งนะ เพราะในบางครั้งเราก็อาจจะไม่เจอเชื้อจุลินทรีย์ก็ได้ครับ อย่างในวันนี้แม็กก็จะทดลองด้วยการใช้น้ำจากบ่อปลาครับ แล้วก็ใช้น้ำฝนที่แม็กลองทิ้งไว้แบบนี้ครับ แล้วทุกคนดูน้ำฝนที่แม็กลองทิ้งไว้ดิเขียวๆแบบนี้ยิ่งดีเลยทุกคน
ต่อไปเราจะมาทำอาหารที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์กันครับ ซึ่งวัตถุดิบในการทำเนี่ยทุกคนก็สามารถหาได้ง่ายๆในครัวเลยครับ เราจะใช้ไข่ไก่1ฟองนะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะและผงชูรส1ช้อนโต๊ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำไปเจียวในกระทะ <laughs> บ้าเหรอไม่ใช่เจียวไข่ เดี๋ยววันนี้แม็กจะทดลองหาหัวเชื้อจุลินทรีย์ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยครับ ขวดน้ำ2ขวดด้านซ้ายน้ำใสๆนั่นคือมาจากบ่อปลา ส่วนอีก2ขวดด้านขวาที่สีเขียวๆก็คือมาจากน้ำฝนที่แม็กลองไว้ ขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ เราจะใช้ไข่แค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นพอนะ ไข่ไก่1ฟองเนี่ยสามารถทำได้ 7-8 ขวดเลยนะครับทุกคน ทำครั้งเดียวเนี่ยบอกเลยคุ้มๆจุกๆครับ เก็บไว้ใช้ได้นานมาก เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับเขย่าเบาๆให้น้ำกับไข่เนี่ยผสมกันดี แม็กจะแปะสกอตเทปนะครับแล้วก็เขียนชื่อแหล่งน้ำที่ได้มาด้วย
เพราะเรากำลังจะทำการทดลองไงว่าน้ำจากแหล่งไหนดีที่สุด ส่วนใครที่มีหัวเชื้อแบบแม็กแล้วยิ่งง่ายเลยครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกคนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปอย่างละ1ช้อน เสร็จแล้วก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปขวดละนิดขวดละหน่อย ปิดฝาให้สนิทแล้วเขย่าเบาๆให้ทุกอย่างผสมเข้ากันดี
ขวดที่มีหัวเชื้อแบบนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้นครับ เสร็จแล้วก็นำน้องๆไปตากแดดไว้บริเวณที่แสงแดดส่องทั่วถึงตลอดทั้งวัน ถ้าขวดไหนมีเชื้อจุลินทรีย์นะครับผ่านไป 2-3 วันเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เลย และถ้าใครมีเวลาว่างนะครับในทุกๆวันเนี่ยแนะนำให้พลิกขวดกลับไปมาแบบนี้ด้วยนะ
ไข่หรือว่าอาหารของเขาจะได้ไม่เป็นตะกอนอยู่ที่ก้นขวด
เดี๋ยวอีก1สัปดาห์แม็กจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าน้ำจากแหล่งไหนเนี่ยมีเชื้อจุลินทรีย์เยอะที่สุด
ทุกคนก็ลองแชร์สูตรเก็บไว้ทำดูกันที่บ้านได้นะครับ นี่ครับน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เราได้ทำการตากแดดไว้มาประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ ดูดิแดงทุกขวดเลยทุกคนเห็นไหมนี่นะครับ ยิ่งถ้า ใช้หัวเชื้อเติมลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเร็วมาก จริงๆ สีมันเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วเนาะ
ใช่
เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูดิเนี่ยคือขวดแบบนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อในรุ่นๆต่อๆไปได้แม็กจะเหลือไว้สัก1ขวดแล้วก็ค่อยเริ่มทำใหม่ เพราะว่ามันใช้เวลาไม่นานนะครับในการเปลี่ยนแปลงเป็นสีแบบนี้นี่ อย่าลืมมาเขย่าแบบนี้ทุกวันด้วยนะโอ้ดูสีนี้เข้มมากเห็นปะวิธีการใช้นะครับทุกคนก็ง่ายมากๆนะครับสามารถใช้เอาไปรดนะครับรดเป็นปุ๋ยทางดินได้นะฮะวิธีใช้นะครับถ้าเป็นรดทางดินนะครับเพื่อให้ปุ๋ยทางดินนะครับแม็กจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อบัวอันเนี้ยมันประมาณ6ลิตรนะครับนี่เป็นน้ำฝนที่เราลองไว้ ก็จะมาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ได้ แล้วเราก็รดไปเลยครับพืชผักของเราก็จะสวยงาม ดูดิกะเพรางามงาม หรือจะเป็นฉีดพ่นทางใบนะครับเราจะฉีดในช่วงเช้านะครับไม่เกิน9โมงนะทุกคน ไม่เกิน9โมงเช้านะครับอันนี้แม็กจะกะเอานะทุกคนนะครับฉีดพ่นทางใบเนาะก็ประมาณนี้นะครับประมาณ 40-50 ml ประมาณนี้นะฮะต่อน้ำ20 ลิตรครับ นะครับฉีดพ่นทางใบตอนเช้านะครับก่อน9โมงเช้าได้ยิ่งดีนะครับนี่จะทำให้ต้นไม้ของเรานะครับผลดกออกลูกงดงามแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยด้วย เนี่ยครับทุกคนทำง่ายมากๆลองเอาไปทำใช้กันดูที่บ้านนะครับปลอดภัยไร้สารเคมีนะครับใครที่ชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักได้ลองทำใช้กันด้วยนะครับ